ดับ ตัวพลิกข้าวติดตัวพลิกดับไม่เข้าใจใช่ไหม
ไม่เข้าใจ
ต้องใช้ไงฮะ
ตัวพลิกข้าวทำงานตัวพลิกข้าวไม่ทำงาน
เออเออ
โอ้ภาษามันจะยาวขึ้นนะอาจจะจบไปก่อนครับ ตัวพลิกข้าวทำงาน
ไอ้ติดหมายความว่าเหมือนเหมือนเหมือนมันเข้าไปแล้วติดขัดหรืออะไรเงี้ยนะ
มันระบบมันติดอ่ะเออ เขาคิดอย่างนี้ไง
ทำงานกับไม่ทำงานเหรอ
เออทำงานกับไม่ทำงาน เริ่มทำงานหรือหยุดทำงานแค่นี้แหละ
อ่ะ
เออเริ่มทำงานหรือหยุดทำงาน
ตัว ตัวพลิกข้าวทำงานตัวพลิกข้าวไม่ทำงานอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวจะแก้ใหม่
เออ เออ หยุดทำงาน
ค่อยๆแก้ไปบันทึกยังไง บันทึกอยู่อ่ะอ่ะโอเคตอนนี้เช็คพลิกก่อน
เออ
เดี๋ยวไปเขียนก่อนเดี๋ยวแก้ใหม่ เอาเป็นว่าตอนนี้เข้าใจมันติดกระดับก่อนแล้วกันนะ
ครับ
ก็คือ ตัวเนี้ยมันสำคัญตรงที่ว่าถ้ามันติดเร็วเกินไป
อืม
ปล่อยมาปล่อยข้าวลงมาเยอะ
อืม
กระเพาะจะตักไม่ทัน ถ้าปล่อยช้าเกินไปไม่มีอะไรมากก็แค่เครื่องมันจะช้า
อืมอืม
พอพอพอนึกภาพออกใช่ไหมครับ
ครับ
ระบบมันจะเป็นโลกหมุนเวียนหมุนเวียนข้าวตลอดเวลา ข้าวจะอบอบเสร็จปุ๊บตัวพลิกข้าวติดติดออกไปเปิดไปปุ๊บไปลงปุ๊บปุ๊บปล่อยไปเงี้ยมันจะหมุนเวียนมาเงี้ยเรื่อยๆตัวนี้เป็นตัวคำสั่งตัวนั้น
อืมแต่เราก็ตะเอ้ยตั้งเวลาหน่วงเวลาไว้แล้วเรียบร้อยใช่ไหม
ใช่ใช่ตั้งไว้แล้วนี่ผมตั้งไว้ให้แล้ว คือตั้งไว้ให้แล้ว คือผมสอนละเอียดนิดนึงเพราะว่าอยากให้เห็นระบบเดี๋ยวผมใช้งานปุ๊บจะเข้าใจเลยเพราะออโต้มัน ผมเขียนไว้นี้ไงจะได้เข้าใจว่าอ๋อมันตั้งไว้เท่าไหร่แล้ว
อืม
ตัวนี้คือ ห้า สิบห้าแล้วก็ สามสิบอ่ะตัวต่อไปนะหน่วงเวลาหยุดกระเพาะหมายความว่าหลังจากใช้คำสั่งเปิดแล้วเชเรากดปิดมัน
สามสิบ คือมันไม่หยุดทันที
มันไม่หยุดทันทีกระเพาะจะหยุดสุดท้าย
เออ
สามสิบวินาที
มันจะหน่วงเวลาไว้สามสิบวินาที
ใช่ครับตัวนี้เราตั้งได้ว่าจะเอาหน่วงเอ้ยช้าไปวะเร็วไป
อืม
เพราะอะไรบางทีบางครั้งอะตัวพลิกข้าวมันติดมันมันปล่อยข้าวลงมาเนี่ย เยอะ มันเวลากดปุ้มไปแล้วเนี่ยมันดับเลยไม่ได้
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ตันสกรูเราต้องปล่อยให้กระเพาะตักให้หมดก่อน
อืม
อันนี้นี่คือการทำงานนะตัวนี้หน้าแรกนะหน้าแรกไม่ค่อยใช้หรอกเพราะว่ามันใช้ตอนเอานำเราเอาเข้าจากตู้ หน้าที่เราจะใช้ประจำคือหน้าที่สองครับหน้ากับหน้าที่สาม ก็คือหน้านี้กดลูกศรไปทางขวานะครับ หน้าจอสีชมพูนี่นะครับ ตัวนี้คือเหมือนกันครับ
อันนี้อบข้าว
เป็นตัวอบข้าวตัวนี้ที่ทำงานตลอดเวลาคือตัวอบข้าวที่เราสามารถสั่งงานได้
อืม
ผมตั้งไว้สิบห้าใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็หน่วงเวลาชัตเตอร์ไว้ที่ห้าสิบเก้านะครับไอ้ติดหน่วงเวลาที่เก้าโอ้อันนี้ หน่วงเวลา ตัวพี่พอภาษานี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะต้องขอโทษที เป็นหน่วงเวลาชัตเตอร์อยู่เป็นภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาไทยภาษาประทับศัพท์อยู่
ชัตเตอร์ปิดเปิด
อ่าอ่าผมยี่สิบห้าสิบเก้าแล้วก็ ติดสิบห้า ดับสี่สิบ นะครับผมแล้วก็หน่วงเวลาสามสิบ แล้วกดไปหน้าหนึ่ง ตัวบนยังไม่ต้องใช้ครับตัวนับตัวที่ค่าศูนย์ไปก่อนไม่ต้องสนใจตัวแรกคือหนึ่ง ตัวนี้คือ cool down เวลา cool down หมายความว่า เวลาตู้มันตั้งเราตั้งใช้ระบบตั้งเวลาเราตั้งเวลาไว้แปดชั่วโมงเสร็จปุ๊บเครื่องทำงานครบแปดแล้วปุ๊บจะไม่ดับทันที
อืม
จะดับที่หัวเผาก่อน เตาเผาก่อนเพื่อลดความร้อนก่อน ให้ข้าวเย็นตัว
อืม
สามสิบนาทีเครื่องจึงหยุดจริง
อ๋อ
โอเคไหมฮะพอหยุดจริงนั่นคือเขาเรียกว่า cool down
คูลดาว
อ่าครับผม
คือว่าปิดปุ๊บมันยังไม่หยุดทันที
ใช่ครับ แล้วตัวนี้อ่ะ เอาเข้าเข้าเนี่ยนำเข้าเข้าเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับแค่หน่วงเวลากระเพาะก็กับหน่วงเวลาหยุดเอง เป็นหน่วง หน่วง หน่วงไว้แค่ก็หน่วงไว้สามทีพอพอแล้ว เพราะว่ามันมันเปิดทันทีนะครับแค่นี้แล้วก็หน้าสุดท้ายครับ error story ก็คือมันจะมีค่าคำสั่งว่ามันมีปัญหาตรงไหนมันจะแจ้งเตือนตรงนี้กี่นาทีกี่นาที
อ๋อถ้ามันเกิดเออจุดไหนมัน error มันก็มาแจ้งตรงนี้
ใช่ครับเวลามัน error มันจะเข้าไปดูในตู้นี้คือมัน error เช่นกระเพาะตายกระเพาะติดเนี่ยครับ
อืม
มันจะมี magnetic อยู่ข้างใน
อืม
magnetic กดกดมัน
ไม่
reset มันเพราะว่าผมตั้งเวลาไว้ตั้งไอ้นี่ไว้ ตั้งตัวเขาเรียกอะไรอ่า การตัดป้องกันมอเตอร์ไหม้มันจะตัดไว้
อ๋ออันนี้จะตัด
ตัดตลอดเนี่ยเห็นไหม อ่ะดูหน้าจอนะดูหน้าจอผมกดผมกดตัวนี้นะ
อืม
ดูนะอ่ะดูหน้าจอ เห็นไหมเห็นไหม มันจะบอกว่าพัดลมมีทำงานไม่ทำงานมีปัญหาเห็นไหม
มันจะแจ้งเลย
เห็นไหมถ้าตัวชัตเตอร์ทำงานมีปัญหาเงี้ยมันจะแจ้งเลย ก็คือมันจะแจ้งเลยว่าตัวไหนมีปัญหาเรามาดูที่หน้าจอแล้วก็มากดตัวนี้เอา
อืม อืม
แค่นั้นเองครับมันเป็นคำก็คือ รูปแบบ
ไม่ทำงานเนื่องสาเหตุ
หนึ่งส่วนใหญ่ก็คือหนึ่ง ระบบทำงานติด
ติด
มันติดเพราะว่าอะไร บางทีบางครั้งบางจังหวะข้าว มันมีอะไรเข้าไปขัดหรือทำงานโหลดหนักเกินไป
อืม
แค่นี้เองถ้าโหลดหนักเกินไปเราก็ตั้งตัวนี้เพิ่มขึ้น
แต่เราไม่ต้องไปแก้ตรงจุดที่ว่ามัน
ต้องแก้ต้องแก้ด้วยนะครับ
ต้องต้องไปดูว่ามันตันตรงไหนอะไรก่อน
คือตัวนี้คือระบบไฟ อ่าใช่ตัวตัวเครื่อง
ให้มันหมุนให้มัน
ใช่ อันนี้คือซอฟต์แวร์เฉยแต่ตัวฮาร์ดแวร์แล้วก็ตัวตัวเครื่องเราก็ต้องไปเช็คทำความสะอาดมันมันแจ้งมาแล้ว
อืม อืม ต้องไป อืมอืม
แล้วก็วิ่งไปดูไปดูไปดูว่าตรงนั้นทำงานก็เคลียร์ออกเคลียร์ออกเคลียร์ให้โล่งแล้วเราก็มา
อืม
อ่ะแล้วต่อไปก็คืออันที่เราจะใช้ประจำเลยก็คือ manual manual คือ M A N คือด้านสุดท้ายนะครับคงจะมีให้ manual อ๋ออ๋อโทษทีไม่ manual ต่อไปเป็นระบบตั้งเวลา ระบบตั้งเวลาเราจะเข้าไปที่ตัวเวลาเห็นไหมครับ
อืม
เวลาเนี่ยเราจะเข้าไปทำงานได้ก็ต่อเมื่อเรากดอบก่อนเรากดอบ เห็นไหม อ่าเรากดอบก่อนนะครับเวลาเราถึงจะเข้าไปตั้งเวลาได้
ตั้งเวลาได้
ตั้งเวลาเพื่ออะไรอบเราจะอบเท่าไหร่เริ่มต้นส่วนใหญ่เริ่มต้นอยู่แล้วประมาณสี่ถึงสองสิบห้าชั่วโมงขึ้นอยู่กับข้าว แล้วปิดแก๊สก่อน แล้วมาติดได้นะ เพื่อความปลอดภัยปิดแก๊สก่อนนะครับ เราจะตั้งเวลาไงเช่นตัวนี้นะครับอธิบายแสดงเวลาการทำงาน เอาไป
นี่โอ้
อ๋อ ก็ไม่ค่อยใช้เลย เป็นบานพับหลายอันเลย การตั้งค่ามีแสดงเวลาทำงาน ชั่วโมง นาทีเห็นไหมตัวนี้มีนาทีสี่นาทีขึ้นอยู่ แสดงว่าไงมันค้างอยู่แล้วกดเซต มันจะกลายเป็นศูนย์ไหมครับ เราจะตั้งเวลาในการตั้งเวลาแค่สองนาทีพอ สองนาทีเรากดเปิดระบบ ถ้าเราไม่กดหกนะ ตรงเนี้ยไม่ทำงานนะกดยังไงมันก็ไม่ทำงานมันจะล็อกหน้าล็อกหน้าจอไว้
นี่ อ๋อ
เราจะลองดูนะว่ามันทำงานสองนาทีไหมแล้วเครื่องดับ นะครับเวลามันจะขึ้นสองนาที เราจะขอเวลาสองนาทีปุ๊บมันจะนับเวลาสองนาทีแล้วเครื่องดับตอนนี้เรามาเช็คดูว่า เราพร้อมทำงาน เราพร้อมทำงานนะครับผมนะ ตัวพัดลมไม่ต้องไม่ต้องพัดลมไม่ต้องดูก็ได้เพราะแรงเหลือเกินอ่าต่อไปมาดูข้างหลังตัวนี้ ตัวนี้ครับ นี่ โอ้มองไม่เห็นเลยวะ ตัวโซ่มาทำงานอยู่ พอเอา
ดูที่ข้างหน้าก็ได้ ข้างหน้ามันหมดอ่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตัวพิฆาตจะทำงาน เนี่ยครับตัวนี้มอเตอร์มอเตอร์สกรูล่างเห็นไหมทำงานนะหมุนเนี่ยนะ หมุนนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้มันตอนนี้มันเราตั้งเว้นหน่วงเวลาไว้ไง ห้าสิบเก้าวินาทีมันติดครั้งหนึ่ง ตัวนี้เราสามารถตั้งเวลาได้ตั้งได้ real time เลยเพราะว่า เอ่อแต่ละตู้เนี่ยออกแบบมาไม่เหมือนกันผมเซตค่าให้ประมาณกลางๆไว้ มาว่าแต่ละตู้น่าจะทำงานประมาณนี้ แต่เนี่ยทำงานแล้วเห็นไหม ทำงานแค่อ่ากี่วิอะเมื่อกี้ผมตั้งไว้ เราต้องดูตรงนี้ครับว่ามันทำงานนะ เพราะส่วนใหญ่ระบบอ่ะมันจะไม่ลื่นมันจะฝืดเราต้องเอาข้าวไปเอาข้าวเปลือกธรรมดาไปใส่ก่อนทั้งสองสามกระสอบให้ระบบตรงนี้มันทำงานไหลๆไปก่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูผมทำให้เลยไม่ไม่ต้องมาวนนะครับ เราเช็คได้แล้ว ตอนนี้เราก็แค่รอดูว่าตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีได้ไหมครับดูหน้าจอมันจะขึ้นหนึ่งนาทีแล้วอ่าเจ๊ดูนะ อย่าเอามือวางไว้ตรงกล้องดิมันจะมีนิ้วกล้องอยู่ หนึ่งนาทีนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยมีเวลาบอกอยู่สิบแปดจุดสามแปดนาทีวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดสองพันยี่สิบ ที่วันที่สี่ เราสามารถจดบันทึกได้เลยว่า ข้าวเนี่ยเราอบไปถึงไหน วันไหน เมื่อไหร่ สองนาทีเลยนะครับเตาดับแล้ว นี่สองนาทีสับเตาก่อน นี่ฟังเสียงเตาไม่มีเสียงเตาแล้ว เห็นไหมไฟดับแล้ว นะครับ ไฟดับแล้วนะครับ
คือนี่มันจะตัดเลย
ได้ตัดเลยเพื่อความ safety ตัดก่อนเลยตัดระบบไฟเข้า เพื่อให้ cool down แล้วแต่ cool down สามสิบนาทีมันก็จะนานไป อันนี้ให้ดูว่า cool down แล้ว อ่าจากนั้นพอเซ็ตเดี๋ยวมันขึ้นเองครับก็เข้าไปตั้งให้แค่ทีเดียว อันนี้อันนี้ทำให้ดูนะว่ามันดับได้นะ
ครับ
อ่าถ้าลองสามสิบนาทีไม่ไหวมั้ง <laughs> นานไปแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งตั้งเอาไว้เราสามารถตั้งได้ตลอดเวลาครับ มันเป็น real time เลยเราสามารถตั้งได้ตลอดเวลา
เออแต่เราเราตั้งไว้ให้มาตรฐานเลย
เดี๋ยวผมตั้งให้มาตรฐานเลยแต่อันนี้ผมแค่ทดสอบเครื่อง ทดสอบเครื่องคือเดี๋ยวมานับไปเนี่ยมันดับแล้วหนึ่งนาทีมันดับเลย คือเราตั้งเวลาเท่าไหร่มันทำตามที่เราตั้งเลย safety ทั้งหมดจะตัดไว้อันนี้ผมจะทดสอบ safety ให้ดู เดี๋ยวผมจะทดสอบอีก safety หนึ่งเขาเรียก safety safety อ่าระบบเตา ถ้าระบบเตาต้องมี safety ด้วยเดี๋ยวผมทำ safety ให้มันมีระบบ safety ผมจะสอนให้ว่าทำไมอยู่ดีเตามันไม่ติดพอ safety มันติด safety มันดักอยู่ เพื่อไม่ให้ต้องการเตาไหม้ เตามันเผาตัวมันเองเพราะว่าความร้อน ยังไงก็ไว้ใจไม่ได้เราต้องอยู่กับเขาตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ผมก็ทำ safety ไว้ให้
พี่เบิร์ดตั้ง cooldown ยัง
ตั้งแล้วอ่ะ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวรอรอมันตัดต่อไปเรามาสอนตัวนี้นะครับตัววัดอุณหภูมิ ตัวนี้คืออุณหภูมิครับ อุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบแปดจุดสี่ กดปุ่มขวาหนึ่งที ผมตั้งไว้ให้แล้วอุณหภูมิสูงสุดที่มันจะทำงานคือแปดสิบห้า กดฝั่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดที่มันจะตัดเขาเรียก range มันคือแปดสิบ คือแปดสิบแปดสิบห้าตัดอยู่ที่จุดตรงนี้แต่ผมแนะนำว่าให้เลี้ยงแก๊สเราเป็นคนปล่อยเองเราควบคุมได้อยากให้อุณหภูมิมันเกินไป เพราะว่ามันจะตัดไปตัดมาปุ๊บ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 อย่าให้มันตัดตัดแล้วมันจะตกใจ ตัดแก๊สระบบตัดแก๊สมันจะมันจะมันจะเลี้ยงแก๊สของมันอยู่แล้ว มันจะมีเสียงนิดๆหน่อยๆแต่ว่าแนะนำว่าให้เลี้ยงประมาณสักแปดสิบพอ เราเลี้ยงในการปล่อยแก๊สไงเดี๋ยวสอนปล่อยแก๊สให้ดู อ่าเราไม่ดับแล้วเนี่ยหนึ่งนาทีแล้วเนี่ย
พี่เบิร์ดยังไม่ตั้ง cooldown เลย
ตั้งแล้วไม่ใช่เหรอวะ เนี่ยตั้งแล้วเนี่ย หนึ่งนาทีแล้วเนี่ย อ๋อหน่วงเวลากระเพาะอีกสามสิบนาทีได้ปะ เอาไปแล้วมันจะดับอยู่แล้วเนี่ย ตู้นี้เป็นตู้กันน้ำอยู่แล้ว ครับตู้นี้ทำกันน้ำแต่ว่า กันแค่ละอองนะ ถ้าสาดเข้าไปอะไม่กันนะครับ เขาเข้าใจผมเนาะมันกันแค่ละอองน้ำผิวๆธรรมดาได้แต่ต้องเช็ดเป่าถ้ามีละอองน้ำเข้าไปข้างในไปลองกดห้ามใช้ห้ามเปิดเด็ดขาดต้องเป่าให้แห้ง
งั้นแสดงว่าเราเลิกใช้ชุดนี้เราต้องหาอะไรมาคุมไว้
ปุ่มตัวนี้ไม่กันน้ำเลยตัวนี้ยัดในกล่องไม่ได้เพราะว่ามันคือตัวอินเวสเตอร์แปลงไฟจากไฟบ้านเราเป็นไฟสามเฟส สองร้อยโวลต์ตามมอเตอร์ญี่ปุ่น ตัวนี้แพงที่สุดในตู้ โอเคไหมฮะ ตัวนี้แพงที่สุดในตู้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ อ่าไม่ดับแล้วนั่งรออีกนาทีอ่ะนาทีก็ในสองนาทีแล้วแต่ครบนาที ดับดิ อ๋อแล้วตรงเนี้ย เดี๋ยวสอนไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปหมุนตัวนี้เขาเรียกว่าปรับเฮิร์ตตัวนี้เป็นเลขห้าสิบใช่ไหมครับ อ่าดับแล้ว โอ้นึกว่าจะหน้าแตกซะแล้ว นะหนึ่งนาทีดับไงอาจจะเพี้ยนนิดหน่อยคงไม่ว่ากันเนาะเพราะว่า เราไม่ใช้ภาษาอะไรเอ่อเรียกโปรแกรมพิเศษเรื่อยๆอะไรเป็นโปรแกรมที่ซ่อมง่ายดูแลง่าย เห็นไหมครับว่ากระเพาะยังไม่ยอมหยุด คือกระเพาะก็ยังไม่ยอมหยุดเพราะว่าต้องเคลียร์ก่อน
อ๋อเคลียร์ในกระเพาะให้มัน
ใช่เคลียร์เคลียร์ข้าวที่มันปล่อยลงมาในสกรูในกระเพาะให้หมด นี่คือนี่คือสิ่งที่ผมทำเพิ่มในระบบเดิมไม่มี ส่วนใหญ่ไม่มีเนี่ยปัญหาที่ผมเจอคือลูกค้าใช้โปรแกรมญี่ปุ่นเดิมๆเราไม่ได้คนเขียนเขาออกแบบเครื่องเขากดมันดับเลย ติดครับ โกยครับ เข้าใจ คือมันก็เหนื่อยไง
อืม
เนาะแต่อันนี้คือบางตัวมันมีบางตัวมันไม่มีไงผมก็เลยเอามายำรวมกันหลายๆอันมารวมกันให้เป็นโปรแกรมที่ คือเอาง่ายๆคือให้ให้ให้เราได้ใช้กันได้สะดวกขึ้นผมกลับไปเมนูเก่าแล้วนะไม่ต้องสนใจมาแล้วนะ อันนี้เมนูเออโอเค สุดท้ายนะครับคือเมนู manual เดี๋ยวผมจะสอน
แมนนวล
manual เนี่ยคือผมจะสอนจูนแก๊สว่าใส่แก๊สเปิดแก๊สยังไงเพื่อจะปลอดภัย
ครบ อ๋อ อืม
จะมี safety ด้วยนะครับ safety ยังไงให้ดูนะกดเมนูไปจะเขียนเลยกระเพาะพัดลมพริกข้าวเตาไฟ เตาไฟ
กดที่
เปิดที่หลัง
เตาไฟอ๋อเตานี้เปิดที่หลัง
เปิดที่หลังถ้าจะทดสอบทดสอบกระเพาะ ทุกครั้งก่อนใช้งานทดสอบเครื่องก่อนนะครับว่ามันทำงานได้ไม่ติดขัดใดๆทั้งสิ้น
แต่ละส่วน
แต่ละส่วนเช็คแต่ละส่วนเราเช็คตั้งแต่กระเพาะเลยครับตัวพริก
เออ
เช็คตาม
ติดตาม
เช็คพัดลม แล้วก็ตามด้วยเตา เตาฟังนี้ครับเตาฟังเสียง เตาฟังเตานี้เตาฟังไฟตรงนี้ก็ฟังเสียงได้ยินเสียงไหมครับ เสียงแน่ๆๆเห็นไหมมันอัดทางนี้ครับ อ่าผมทำให้ดูนี้ ตัวนี้ตู้มันเตี้ยไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรดูนะกดปิดนะ เห็นไหม เสียงหายไปแล้ว เราเราเช็คด้วยการใช้เสียงกับใช้ไฟตรงนี้นะกดนะ
ทุกครั้งต้องเช็คก่อน
เช็คก่อนนี่เช็คแค่เครื่องทำงานเลยยังไม่ปล่อยแก๊สไง
อืม
เช็คแค่ทำงานปุ๊บ พอจากนั้นเสร็จปุ๊บเทคนิคนะครับ วาล์วแก๊สมีสองแบบนะ ตัวนี้เป็นตัวแรงดัน นะครับตัวนี้เป็นตัวปริมาณแก๊สตัวนี้ผมหลีไว้อยู่
เออ
วิธีการคือเพื่อความปลอดภัยครับตัวนี้จะมี off กับ on อยู่
เออ
หมุน off หมุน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 อย่างนี้ off หมุนอย่างนี้ on มีมีมีเขียนอยู่นะ
เออเออ
เรา off ให้สุดก่อนนะครับจากนั้นเราเปิดวาล์วแก๊สค่อยๆเปิด ฝั่งนี้เขาเรียกว่าปริมาณแก๊สในถังนะครับเราเปิดวาล์วให้สุดเลยนะครับ จากนั้นสุดแล้วจากนั้นเราจะมาเร่งตัวนี้เพื่อเพิ่มแรงดันโดยการหมุน on ไปหมุน on ไปเรื่อยๆนะครับจนตัวนี้มันจะขึ้นค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นนะ แก๊สก็จะติดเห็นไหมครับ เพื่อความปลอดภัยพอติดแล้วเราดูไฟที่เราต้องการ
อ๋อนี่มันจุดเองโดยอัตโนมัติเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับผมดู safety นะครับ safety คือตัวนี้
อ๋อ
นะครับมันจะมันจะตัดดับตลอดเวลานะครับผม มันเป็น safety ของมันอยู่นะครับก็คือตัวนี้เป็นไฟ อ่าพอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราจูนนี้โดยการจูนกดติดไฟใหม่ ติด เราจูนแก๊สเรียบร้อยแล้วเพื่อความปลอดภัยเรากดเรากดอีกทีนึง ติด แสดงว่าระบบใช้งานได้แล้ว ต่อไปเราก็ไปใช้เมนู auto ได้แล้วเรากดดับ กดดับ ตามระบบที่เราจัดการไว้
พออันนี้เราเช็คดูก่อนว่ามันทำงานทุกอย่างทำงานปกติ
ใช่ปกติเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วก็เราคราวนี้เราก็ใช้ auto
ใช่ครับเพื่อเรา auto นะครับ
ทีหลัง
manual มีหน้าที่ในการตั้งค่าเราเช็คทุกตัวทีละตัวทีละตัวทีละตัวเพื่อเราจะได้ไม่มีปัญหาตอนใส่ข้าวเข้าไป เวลาใส่ข้าวไปเสร็จปุ๊บปัญหาคือเราต้องนั่งโกยใหม่เหนื่อย เราใช้วิธี manual มาช่วยกันผมเอาเมนู manual มาช่วย เพื่อเช็คเช่นแก๊สเนี่ยมันมีความอันตรายอันตรายตรงไหนมันไม่อันตรายเรื่องไหม้มันอันตรายเรื่องเสียง
อืมที่มันระเบิด
เพราะว่าเพราะผมจุดอะโดยโดยใช้ระบบไฟฟ้าอยู่แล้วมัน safety ของมันอยู่แล้วเปิดติดปล่อยดับถ้าไม่มีแก๊สติดมันก็ดับ
อืม
มันมี safety แต่คราวนี้ถ้าเราไม่ทำตามที่ผมบอกมันจะมีเสียงตุ่มต่ำตุ่มต่ำเล็กๆน้อยๆเราจะรู้สึกตกใจ
อืม
อ่านี่คือพูดให้ฟังนะครับว่าถ้าทำแบบวิธีผมไม่มีดันบุมบัมแน่นอน อันนี้ผมจะต้องสอน ลองดูนะครับ อ่ะลองกดเมนู manual ดูครับ ผมปิดแก๊สก่อนนะครับ นะครับแล้วก็หมุน off ก่อนทุกครั้งนะครับหมุน off ให้หมดทุกครั้งนะ ทุกครั้งอ่ะลองทำดูครับ นะลองทำระบบ manual ดูเพราะอันนี้ผมต้องสอนเป็นหลักเพราะว่ามันเป็นจุดสำคัญนะกดเมนู manual นะครับกดปุ่ม manual M A N นะครับผม นะครับอ่ะกดทดสอบกระเพาะ ติดไหม ดูกระเพาะข้างบนครับดูที่มอเตอร์
นี่
ติดนะต่อไปตัวพริกข้าว
ก็
พริกข้าวต้องเดินไปดูด้านหลังนะเราติดอยู่แล้วแหละอ่ะต่อไปพัดลม พัดลมเราฟังเสียงเอา
โอเค
อ่าติดแต่กดอ่าต่อไปกดหัวหัวเผาอ่าเห็นไหม เราไม่ได้เปิดแก๊สอ่ะลองเปิดแก๊สดูทุกเพราะเราทุกครั้งเราต้องปิดไง
ไปสุด
ได้เปิดให้สุดเลย เปิดให้สุดเพราะเราต้องการแก๊สไปให้หมดไปให้เต็มที่มันได้หมดถัง
อ่า
เปิดให้สุดจากนั้นเรามาเปิด on on หมุน on ดูดูดูว่า on ทางไหนครับ on on ทางไหน on on ทางนี้ on ทางนี้ครับ on on หมุนตามเข็มนาฬิกา ค่อยหมุนนะครับดูไฟดูไฟค่อยหมุนค่อยหมุนนะครับมันจะค่อยติด นะฮะเขาให้ติดเองใช่ไหมฮะ เราจะเอาไฟอีกหน่อยเพิ่มหน่อยครับเพิ่มหน่อย ตัวนี้ครับเขาเรียกว่าที่ผมบอกคือเราต้องการไฟแรงหรือไฟเบา อุณหภูมิตัวนี้จะเป็นคนเช็คอุณหภูมิอุณหภูมิขึ้นแล้วนะฮะสามสิบหกองศาแล้ว แต่ผมตั้งไว้ถึงแปดสิบ
แปดสิบ
เราจะเลี้ยงไว้เท่าไหร่ก็ได้ตั้งแต่หกสิบขึ้นไป
หกสิบขึ้นไป
ขึ้นไปมันจะแห้งดีขึ้น ยิ่งแรงยิ่งดี นะครับแต่ไม่เกินแปดสิบห้าที่ผมตั้งไว้อยู่แล้วเนี่ยหมุนหมุนหมุนมากมันก็ไปมาก ไฟก็แรงขึ้น อ่าพอได้ไฟที่ต้องการแล้วแต่อุณหภูมิยังไม่ขึ้นดีหรอกอุณหภูมิประมาณนี้
เราต้องอยู่ประมาณเท่าไหร่
ไม่ไม่ยังไม่ต้องดูไม่ได้ครับตอนนี้ไม่มีของอุณหภูมิจะเพี้ยนตอนมีของกับตอนไม่มีของไม่เหมือนกันครับ
อ๋อ
แต่เราเอาแค่นี้พอเราดูไฟดูไฟแค่นี้พออย่าให้ไฟเข้าไปในตู้เยอะเกินไป เอาแค่นี้พอพอแล้วอ่าพอ
แล้วเปลวเปลวไฟสมควรอยู่ขนาดระดับไหน
ไม่ควรเข้าไปในตู้
ถ้าอยู่ระดับนี้พอใช้ได้ได้ไหม
พอใช้ได้แล้ว นะพอใช้ได้แล้วอย่าให้ไฟเข้าไปเยอะ แล้วแล้วก็ลองเล่นตรงนี้ดูลองเปิดวาล์วตรงนี้ดูนี่ปริมาณแก๊สลองเปิดดูตอนนี้ผมดีให้อยู่อ่ะกดลง กดลงมาอีกมันจะแรงเนี่ยปริมาณแก๊สจะเพิ่มขึ้นไหมครับ อ่าเนี้ยเอาไว้ทำอะไรเพื่อว่าเราจ่ายแรงดันศูนย์แต่ปริมาณเราดีได้เพื่อเขาเรียกว่าละเอียดขึ้นผมทำให้มันละเอียดขึ้นนะครับ เล่นจะเล่นก็ได้เมื่อไหร่พอคล่องแล้วก็เล่นเมื่อไหร่เล่นยังไงก็ได้ครับถ้าใช้วิธีที่ผมทำสอนเนี่ยยังไงก็ได้เราดูมือตามือครับ ตู้ร้อนเกินไปไหมไฟร้อนเกินไปไหมแค่นั้นเองแค่นี้พอแล้ว
แต่ แต่ว่าอยู่ต้องอยู่กับเขาตลอด
ช่วงแรกต้องอยู่ก่อนครับห้ามไปไหนอย่างมากก็เราต้องรู้อย่างน้อยๆว่าเราต้องรู้ระบบ เพราะว่าฟืนกับไฟไว้ใจไม่ได้ช่วงแรกนะครับเพราะเรายังไม่คล่องเข้าใจผมนะแต่เราเข้าใจเครื่องเนี่ย ขอเวลาสัก ห้าตู้เป็นต้นไป ถึงจะรู้สึกว่าผมมั่นใจ ห้าตู้แรกห้ามไปไหนเลย อยู่กับเขา คือ safety ผมทำไว้ให้แต่ทุกอย่างมีความผิดพลาดโอเคไหมฮะ
ครับ
นะเราแล้วเรารู้แล้วมันติดแล้วพอแล้วเราได้เรากดเตาดูกดกดหยุด กดหยุดเลย เราจำลองว่าถ้ามันกด auto มันต้องปิดเองใช่ไหมครับลองกดดูครับลองกดดูกดเตาเลยกดเตาไฟเลย
ครับ
โอเคไหมฮะเสียงประมาณนี้ มันจะมีเสียงนิดหน่อยไง
ครับ ครับ
นี่คือเราจูนเสียงก่อนแสดงว่าเราเปิดเมนู auto เนี่ยมันจะเสียงประมาณนี้ เราจะไม่ตกใจกับมัน นี่คือผมทุกครั้งนะต้องทำงี้จากนั้นปิดระบบเลยครับเราไปกด auto ได้เลย อ่า ปิดได้เลยโอเคไหมฮะจากนั้นเราไปเมนู auto เลยครับ
ออโต้ นี่เนาะ
ครับ อย่างนี้เราจำลองของจริงเลยอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเราใส่ข้าวเลยครับเราใส่ข้าวด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราลองของจริงใส่ข้าวด้านหน้าเลยนะโอเคเดี๋ยวข้าวมาใส่ด้านหน้ากัน เพราะตอนนี้เราไม่ต้องเปิดเตาแล้วเราปิดเตาได้เลยเราปิดเตาได้เลยนะฮะเราปิดเตาตามมันจะมีแง่งมันอยู่ไหมแง่งสี่มุมนะฮะ เราใส่ข้างล่างก่อน ใส่เพื่อป้องกัน ป้องกันอะไรเข้าไปนะครับอันนี้ไว้ก่อนนะโอเคเข้าไปไหนครับ ข้าวเป็นกระสอบเดียว
จอบเดียว
น้อยไปนะแต่เมื่อไรเปิดสักเปิดนานๆหน่อย
มันมีข้าวแต่มันไม่มันขี้เหร่เลยจะสอบเดียวเลยไม่ได้เอามา
เดี๋ยวผมจะเปิดให้มันเป็นเมนูอ๋อเมนูไปก่อนอ่ะเทข้าวเดี๋ยวเทข้าวใช้รูปใช้รูปใช้รูปเมนู auto เลย ใช้ auto เลยอ่ะเราดูนะฮะอ่ะ เปิดระบบนำเข้าเข้าครับเปิดนำเข้าเข้า นี่นี่นี่ตอนซ้อมนะตอนเวลาจริงๆเนี่ยไม่ได้เปิดอย่างนี้นะต้องอยู่อย่างนี้นะ
ครับ
โอเคนะอ่ะเปิดเอานำเข้าเข้าครับ เอ้ยไม่ใช่ดิครับกดปุ่ม auto ครับ อ๋อเพี้ยนหน่อยอ๋อตัวแดงข้างบน นี่ไง นำเข้าเข้า
นำโอเค อันนี้ออโต้ใช่ไหม
ใช่ครับ เราใช้ระบบ auto ไง เราก็นี่เราเทข้าวลงไปเลย เอาเอาตายด้วย
อย่าลืมนะก่อนเปิดระเบิดทุกครั้งถ้าเป็นสีแดงอยู่แล้วกดเปิดให้เป็นสีเขียวนะครับ ตอนทำงานแรกๆอ่ะ
เปิดทั้งหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เทเทมันจะไปสอบไม่ต้องแล้วเดี๋ยวพี่จัดการเอง เดี๋ยวผมจะทดสอบ เอางี้แล้วกันทำ auto อะ ทำไม ทำไมทำไม
บางทีก็เปิดมาเจอแดงเขาก็ไม่ไปไง
โอ้ไม่ได้ไม่ระบบไม่สั่นเลย ไม่ได้จำเลย เอาจริงแล้วของจริงเลยของจริงเลยนะของจริงนะผมอ่ะเปิดไฟเข้านะเอาจริงนะ ปึ๊บ อ่ะเห็นไหมเห็นไหมต้องทำไงก่อนครับตามเมนู
เปิดเอเนี่ยนำ นำเข้าเข้า
อ่ะลองกดดูครับ กดได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมกดไม่ได้ครับ ยังไม่ได้เปิดระบบเลย
เปิด ระบบนี่ฮะ
ใช่ครับ อ่าต้องเปิดระบบก่อนมันโดนล็อกปุ่มอยู่
โอเคเปิดเออใช่
อ่า มันโดนล็อกปุ่มอยู่
แล้วก็กดนำเข้า
ครับครับ
โอเค
โอเคนะอ่า พอเครื่องติด ที่เราติดเราก็เทข้าวลงไป ค่อยๆเปิดนะครับ
พี่เบิร์ดสกรูล้างปิดยัง
ลงข้างล่างยังไม่ได้ปิดไอ้
ปิดข้าวใต้ตู้
กูล่าง
ตัวนี้ ร้อนจริงว่ะ ค้อนเลยพี่ อ๋อค้อนนี่ว่ะ